เขามีสี่บ้านสี่บ้านอันนั้นน่ะหลังคาหลังบ้านสะอาดมากบ้านหลังอีกบ้านหนึ่งสะอาดสะอาดไม่มีอะไรในกอไผ่ เขามีแม่บ้านมั่งทำความสะอาดหลังบ้าน <laughs> บ้านเกลี้ยงเลยนะ พี่พวงดื่มน้ำเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้แล้วน้ำอยู่ตรงนี้แล้ว ปิดประตูนู่นน่ะนะเสียงดังเมื่อแต่แต่ตอนนี้อยากไปอยู่ข้างนอก มาอยู่หน้าห้องตรงนี้ก็โอเคอยู่แต่เก็บเสียงนู่นน่ะเครื่องจักรทำงานข้างๆน่ะ โอเคฮะเดี๋ยวมาโอ้ยไม่พวงจะลงแล้ว ทำห้านาทีจะลงแล้วน้องวันบ่ต้องมาละพอละพอละเจ้าหันก็ให้หันบนุนพ่องเอาขนุนไปแกงนู่นน่ะขนุนบักมี่บักเมี่ยกำลังเก็บเงินจะไปเครื่องฮะจะไปซื้อเครื่องใหม่ <laughs> โอ้ย ย่าจะถอยเครื่องใหม่แล้วล่ะทนไม่ได้ไหมจะทนมาเอารหัสประเทศไทยไม่ได้ใช่ไหม เออเมื่อวานนี้บ่นอ่ะเน็ตขี้กากน้องวานสงสารย่าทวดเมื่อวานนี้เน็ตขี้ขาดย้ายขาไปไหนก็ไม่ได้หมุนหมุนหมุน บ่นจนลงไลอ่ะนะ น้องน้องเป็นหนึ่งเมื่อวานนี้น่าสงสารมากเลยอ่ะนะ นะหนุ่มโสดบ้านสะอาดครับเออใช่มีอีกบ้านหนึ่งสะอาดมากอะนะมีมีแม่บ้านไปเก็บกวาดตลอดเลยเกลี้ยงหมดเลยอะนะ เขาบอกเนี่ยมีสองสามบ้านแล้วครูอ้อยไปเด้อบอกให้เขาบอกให้ครูอ้อยไปนะ <coughs> ครูอ้อยที่แม่พวงพูดหลังบ้านนะเด้อถ้าพร้อมก็เดินหน้าเด้อแต่พวกเราก็จะอยู่อย่างนั้นแหละทุกคนเราไม่ค่อยมีเวลานะเหมือนน้องวันน่ะนี่แหละเราจะไปหาเฉพาะนะโดยเฉพาะเลยนะเราไม่ต้องไปไอ้ที่เราเราไปให้กำลังใจอันนั้นก็ส่วนหนึ่งเนาะแต่ส่วนที่อยู่อ่ะเราก็จะนั่นแหละอยู่ตรงนั้นกันนะนะเราจะให้ใจซึ่งกันและกันอันนั้นอ่ะมันไม่สูญหายไปไหนสลายเนาะ เราแค่แค่แค่เรา เหมือนกับเราอ้อมกันอะนะเราไม่ตรงๆเขาไม่อยู่เขาไม่ชอบแม่เราก็อ้อมกันแค่แค่นั้นแหละเนาะย่าเนาะสงสารย่าเนาะ <laughs> อย่าทนไม่ไหวแล้วน้องเอ้ยบอกโอ้ยเน็ตขี้กากหมดเงินเท่าไหร่นู่นนี่น่ะกินแต่เงินอ่ะเน็ตไม่ให้ทำงานก็ไม่ได้เลย <laughs> เมื่อวานได้มุมระเบียงไม่รู้ว่าอยากเดินไปไหนก็ไม่ได้ไปโอ้ยอยากออกบ้านไปเอาลูกๆหลานๆได้วิวสวยๆก็ไม่ได้นะหมุนติ้วติ้วนั่นนะ <laughs> หมุนอยู่ติ้วติ้วเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ไม่ยืนจุกอยู่ตรงนั้นอ่ะนะ เห็นไหมน้องเป็นหนึ่งเห็นไหมน้องวรช่องเห็นไหมเนี่ยใต้ถุนบ้านแต่สมัยก่อนเขาเลี้ยงวัวกันอยู่ข้างล่างไงเห็นไหมนี่แหละบรรยากาศดั้งเดิมมันกลับมานะ เนี่ยฝีมือล้วนๆนะนะ ฝีมือคนมอญคนอะไรนะเขาจะทำบ้านกันอย่างนี้เนี่ยบันไดอย่างนี้นะ ขึ้นแล้วก็ไม่เหนื่อยนะเนี่ยอันเนี้ยถือว่า อันเนี้ยถือว่า องศาได้นะบันไดเขาว่าขึ้นแบบไม่เหนื่อยนะลงก็ไม่น่ากลัวประมาณนี้เนาะ <coughs> โอเคตามนั้นแอบมาหน้าบ้านมาหน้าบ้านอย่าไปพูดหลังบ้านมานี่ ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> จะลงแล้วเรียกเข้ามาอีกอีกอีกสองนาทีลงแล้วนะทุกท่านค่ะขอบคุณทุกกำลังใจมากครูอ้อยขอบคุณค่ะน้องบาลาช่องขอบคุณค่ะญาติทวดขอบคุณค่ะน้องเป็นหนึ่งมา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 นี่ไม่ต้องไปคุยหลังบ้านมานี่เลย <laughs> หรือว่าน้องเป็นหนึ่งมีหลังบ้านแล้วเขาสะอาดสะอ้านอะนะ ทำความสะอาดบ้านโสดเนาะบอกประมาณเนี่ยเขาจะอาสาไปกวาดเก็บกวาดให้ก็ล้าง เขาจะไปสอยมะม่วงให้เนาะสวัสดีเจ้าขอบคุณค่ะน้องเป็นหนึ่งทุก user เนอะพี่จงขอบคุณค่ะยาทวดขอบคุณค่ะครูอ้อยขาขอบคุณค่ะแล้ว เราเกียร์เดอเกียร์แม่ขอลงเลยเด้อขออนุญาตลงไลฟ์ทุกท่านทุกคนพักผ่อนกันเด้อขอบคุณมากค่ะน้องเป็นหนึ่งให้พี่สาวมาแค่นี้ก็กลับไปหาน้องเป็นหนึ่งหลายร้อยพันเท่าทวีคูณเด้อขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อไม่เจ็บไม่จนไม่ขัดไม่สนเนอะที่เจ็บป่วยก็ขอให้ห่างไกลหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่เฮงๆปังๆตลอดไปและตลอดกาลเด้อยอดเงินปังๆเด้อ อ่าแม่น้องเล่ขอบใจมากจ้ามี <laughs> มามาหน้าบ้านนี่จะลงแล้ว แม่น้องสกอตขอบใจมากเด้อเดี๋ยวนะจะขอบคุณทุกคนนะตั้งแต่ เมมแรกๆที่หนึ่งจนถึงคนสุดท้ายเด้อไม่ได้ เอ่ยชื่อใครก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ พี่อัศลานะก็ยังเห็นอยู่เด้อพี่จงด้วยเด้อดึงขาลงมาให้ว่าทักถึงใครก็ถึงคนนั้นแหละถ้าไม่ถึงใครก็มัดรวมเด้ออย่าน้อยอย่าน้อยใจกันเลยเด้อสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนไม่เห็นนะถึงแม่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 น้องสกอตเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเราอยู่ด้วยกันรู้รักสามัคคีขอให้สิ่งดีๆเข้ามาตลอดไปและตลอดกาลเด้อเดินทางแคล้วคลาดปลอด